สื่อมวยโลกลือ น็อกเอาท์โรซ่า จะลงในรายการของ PBC ในช่วงกลางปีที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา โดยล่าสุดนั้น สื่อมวยโลกออนไลน์ชื่อดังได้นำเสนอข่าวว่า การชกระหว่างน็อกเอาท์กับโรซ่านั้น จะลงรายการพรีเมียร์ boxing แชมเปี้ยนที่จัดร่วมกับ TGB Promotion ในวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะมีมวยคู่เอกของรายการ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ WBA หนแรกของอัลเบอร์โต ปูเอลโย เจ้าของตำแหน่งชาวโดมินิกัน ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับโรซ่า ที่จะพบกับโรเลนโด โรเมโร ผู้ท้าชิงชาวอเมริกัน สำหรับน็อกเอาท์ยอดเทรนเนอร์ชาวไทย ฉัตรชัย สาสกุลได้เปิดเผยว่า การเตรียมตัวของทางน็อกเอาท์นั้นพร้อมมาก เพราะฝึกซ้อมกันมาเป็นเดือนแล้ว เนื่องจากมีกำหนดการที่จะพบกันเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา แน่นอนว่าศิษย์รักของเขาพร้อมเสมอที่จะชกกับโรซ่า แม้ว่าจะไปชกบนแผ่นดินอเมริกาก็ตาม นอกจากนั้นแล้วในความเห็นของเขา การชกของน็อกเอาท์นั้นจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับวงการมวยสากลในประเทศไทย และเขาเชื่อมั่นว่าน็อกเอาท์จะแสดงให้โลกเห็นว่า เขาคือนักมวยมินิมัมเวทที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้ โดยการพิชิตคู่ชกรายนี้ลงในแบบที่ไม่ครบยกนั่นเอง